สวัสดีค่ะหวยลาวพัฒนาค่ะ วันนี้วันที่ ที่ยี่สิบวันศุกร์ค่ะ ฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะคะคำปิ่นทาง ช่องคำปิ่นพารวยเป็นเพียงแนวทางจ้าหวยรัฐบาลเท่านั้นค่ะ ไม่ได้สนับสนุนนะการพนันใดๆทั้งสิ้นค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ หวยมีเข้ามีหลุดค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปก่อนจ้า หวยลาวพัฒนาค่ะ ยี่สิบกยหกเจ็ด สามตัวโต๊ด สามตัวโต๊ดมีสี่หางนะคะ เก้าห้าเจ็ดเก้าห้าแปด เก้าหกเจ็ดเก้าหกแปด สองตัวก็มีสี่หางค่ะ สองตัวบนบวกล่างเหมือนเดิมนะไปกลับนะเลขไม่หลายตัวเด้อ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์ห้าศูนย์หก สูตรสี่ตัวเหมือนเดิมเคยเข้าหั่นแหละพี่น้อง วังยานี่ค่าแต่น้ำท่วมบ่ได้ลงเด้อพี่น้อง ลงตั้งแต่วันที่ ที่เท่าไหร่ ที่สิบหกคุณน่ะสิบแปดบ่ได้ลงเลยพี่น้อง ลงแต่สิบหกบ่สิบแปดไม่ได้ลงก็เลยไม่รู้ว่าสิบแปดว่ามัน เข้าไม่เข้าเพราะไม่ได้ลง แล้วก็ไม่ได้ทำไว้ได้พี่น้องแต่ว่าก็เอาสูตรเก่าที่เคยเข่าลงให้คือเก่าค่ะ สูตรเก่าลงให้คือเก่าพี่น้อง สามตัวโต๊ด เลขบ่มีหลายตัวเด้พี่น้องมีแค่นี้เด้อ อันนี้ก็เน้นไปให้ที่ แค่นี้แหละพี่น้องเอาโลด สี่หาง ตัวนี้ก็สี่หาง แนวทางลาวพัฒนาเห็นบ่ลืมลงสัม เออลืมบอกว่าเป็นลาวพัฒนาที่บ้านนี่ ลาวพัฒนาที่ยี่สิบค่ะพี่น้อง บ่ให้หลายดอกพี่น้องให้หลายมันก็ คนก็บ่มักให้น้อยหลายคนก็บ่เชื่อว่าจะถือบ่ถือ บ่ให้ว่ากันค่ะลงเป็นเพียงแนวทาง วันที่ที่สิบแปดเนาะ สิบแปดออกหนึ่งแปดเก้าแปดหกแปด อันนี้ที่มันออกไปแล้วเนาะเนาะ เลขที่ออกกันหนึ่งแปดเก้าแปดหกแปด เฮ้ยหกห้า งานบ่ ออก นั่นแหละพี่น้อง แล้วก็เอามาเอามาเฮ็ดเอามาเฮ็ดก็ได้ตัวนี้ค่ะพี่น้องนี่แหละที่มาลงให้สี่สี่หางตัวนี้ก็สี่หางเด้อ ไหนจะออกตอนเย็นนี่แหละค่ะพี่น้อง วันศุกร์ วันศุกร์สุดสัปดาห์ แคปหน้าจอค่ะ <coughs> ท่านสิเปิดให้เบิ่ง มันก็บ่ได้ลงหนนะพี่น้องวันที่สิบแปดน่ะ สูตรนี่แหละพี่น้องสูตรเคยเข้านี่แหละที่ลงให้อ่ะสามเจ็ดนี่แหละ นี่แหละสามเจ็ดเจ็ดสามนี่แหละหกศูนย์ศูนย์หกสูตรที่เคยเข้าเด้อ สูตรที่เคยลงเคยเข่าให้คือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ธรรมดาหวยมันก็มีเข้ามีหลุดค่ะพี่น้อง มันหลุดบ่เกินเทื่อนึงดอกพี่น้องบ่เกินสองเทื่อดอกก็เข้าคือเก่า แนวทางค่ะแนวทาง แคปหน้าจอเลยค่ะ หวยลาววันที่ยี่สิบเด้อ ตัวนี้คือตัวเด่น ที่ยี่สิบ ลาวพัฒนา ตัวนี้เด่นให้โลดพี่น้อง มันบ่ได้มาน้ำกันเขาก็บ่จับใส่กันเด้อมาศูนย์กับเก้า คันให้เน้นเนาะเดี๋ยวเด้อคันให้เน้นเด้อ ถ้าให้เน้นก็จะเน้นให้ตัวนี้เด้อ ถ้าเกิดศูนย์ไม่มาเด้อถ้าเกิดศูนย์ไม่มาก็สองตัวนี้แหละ แล้วแต่เลือกแล้วแต่เลือกชมเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไม่เชื่อก็ไม่ต้องลงทุนดูเฉยๆว่าจะออกตัวไหนก็แค่นั้นจบค่ะ แคปหน้าจอสวัสดีค่ะหวยเป็นเพียงแนวทางจ้า